ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลบันดาลใจให้คนที่เป็นเจ้าของของพลังงานและเป็นดวงชะตาของไพ่ชุดนี้แวะชมคลิปนี้และหยุดดูและไม่เลื่อนผ่านสำหรับ ถ้าไม่ใช่ดวงของท่านใด ดลจิตดลใจให้ปัดผ่านไปนะคะโอเคพี่หมอตั้งจิตอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสำหรับเจ้าของดวงนี้เท่านั้นที่จะแวะดูและแวะชมและชมจนจบนะคะนี่จะเป็นพลังงานของคุณนะในวันนี้ถ้าคุณดูจนจบนะคะตั้งจิตอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณให้ดีด้วยว่าให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงเปิดทางเปิดดวงชะตาของคุณนะเราจะมาดูดวงภายใน สองสาม วันนี้เร็วๆนี้กันว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณจะเปิดให้สามใบเท่านั้น นะคะก่อนอื่นพร้อมหรือยังรอดูไหมถ้ารอดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วก็ แชร์ออกไปจะได้เป็นพลังบุญให้กับคนที่เป็นเจ้าของดวงนี้นะคะนะโอเค แชร์แล้วเริ่มเลยนะมาเริ่มกันเดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน เปิดกันสดๆเห็นเห็นตรงนี้เลยนะพี่หมอหลับตานี่คือพี่หมอตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้แบบเปิดไพ่ออกมาให้ตรงกับดวงของคนนั้นที่แวะชมคลิปนี้นะคะจะเปิดสามใบมาเริ่มกันเลยนะ พี่หมอก็ไม่รู้จะเอาอะไรว้าว บางคนมีการ ไพ่ใบนี้นะคะนาย เก้าไม้เท้าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานในเร็วๆนี้นะถ้าเปลี่ยนงานย้ายงานดีนะการงานมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงถือว่าดีจะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใน สองสาม วันนี้ใครย้ายงานย้ายเลยคุณจะได้ย้ายที่ดีใครกำลังปรับปรุงงานวางแผนเรื่องงานดีจะมีเรื่องดีๆเข้ามาการงานลงทุนทำธุรกิจอะไรดี มันขยับมันเดินหน้ามันดีขึ้นไพ่ใบนี้นะหรือบางคนอาจจะเหนื่อยกับงานมากๆก็วางแผนอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานคุณจะได้ย้ายงานไพ่ใบนี้ย้ายเปลี่ยนปรับเปลี่ยนงานจะดีนะถ้าอยู่อึดอัดอยู่แล้วเหนื่อยนะคะเนาะไพ่ใบนี้บอกนะคะตอนนี้มาดูใบที่สองกัน จะเปิดให้สามใบ ว้าวการเริ่มต้นไพ่การเริ่มต้นพี่หมอเห็นว่าจะได้เปลี่ยนงานนะ คนที่มาดูไพ่ใบนี้เปลี่ยนงานย้ายงานเริ่มงานใหม่หรือบางคนอาจจะมีการวางแผนลงทุนทำธุรกิจอะไรเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานเร็วๆนี้ถ้าอยากทำทำได้เลยลงมือได้เลยสำเร็จนะสำหรับใครมีปัญหากับแฟนบางคนก็อาจจะ move on ได้บางคนก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะถ้าคุณเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีสำหรับใครที่ยัง move on ไม่ได้อยากไปต่อปรับความเข้าใจความสัมพันธ์คุณก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นก็แล้วกันถ้าเป็นเรื่องความรักพอมันขึ้นมาสองใบมันเป็นเหนื่อยความรักมีปัญหาจะได้เริ่มต้นได้กลับมาแล้วมันก็หมายความว่างานจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานโยกย้ายได้เริ่มต้นงานใหม่ๆแล้วมันดีนะความรักดีงานดีไพ่สองใบนี้บอกนะจากที่หมอพี่หมออ่านมาตอนนี้มาดูอีกใบหนึ่งก็แล้วกันใบสุดท้ายไพ่จะบอกอะไร เอาใบนี้ปึ๊บ ว้าวไพ่ราชานะความสำเร็จนะราชาแปลว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักแล้วก็ไพ่ราชาเนี่ยหมายความว่าช่วงนี้คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นพิเศษนะสำหรับใครช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะได้เจอรักที่ดีรักที่มั่นคงชัดเจนจริงจังจะได้เดินหน้าจะได้ขยับความสัมพันธ์นะแล้วเข้ามาแบบ support ช่วยเหลือคุณด้วยช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะเข้ามาช่วยเหลือ support นะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นดูแฟนเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษรับผิดชอบดูแลช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องแล้วก็อาจจะมีของขวัญบางสิ่งบางอย่างเซอร์ไพรส์ให้คุณดีใจด้วยในช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครทำงานเนี่ยดูเหมือนหัวหน้างานสนับสนุนผลักดันคุณนะอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเรื่องหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนเรื่องหน้าที่การงานแต่เป็นการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะโอเคสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบพลังงานของไพ่ชุดนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้คุณโชคดีค่ะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ดีใจและยินดีที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ